ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆพอสบายสบาย หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ เลือดลมในตัวของเราจะได้เดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แล้วก็ปล่อยวาง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ไม่ให้ใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรเลย ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ ให้ใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆ เบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ใครคุ้นเคยกับการนึกถึง ดวงใสๆ ก็เอาใจ ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดลงไปในกลางดวงใสๆ อย่างสบายๆ ใครคุ้นเคยการนึกถึงองค์พระ ก็เอาใจหยุดนิ่งไปในกลางองค์พระ อย่างเบาๆสบายๆ ใครคุ้นเคยกับการวางใจหยุดนิ่งเฉยๆ โดยไม่กำหนดภาพดวงแก้วหรือองค์พระใสๆ ก็หาใจหยุดนิ่งเฉยๆนะจ๊ะ คุ้นเคยแบบไหน ทำแล้วมีความรู้สึกว่ามันง่าย สบายเหมาะสมสำหรับตัวของเรา ก็เอาอย่างนั้นนะจ๊ะ แล้วก็ประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงคำภาวนาสัมมาอรหัง ดัง ออกมาจากในกลางท้องเรานะจ๊ะ เหมือนคำภาวนาดังออกมาจาก แหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งความสุข แหล่งแห่งอานุภาพอันไม่มีประมาณ กลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ใส ให้สะอาดบริสุทธิ์ จนกระทั่งความบริสุทธิ์ปรากฏเกิดขึ้นมาในกลางกาย เป็นแสงสว่างบ้าง เป็นดวงใสๆบ้าง เป็นองค์พระใสๆบ้าง เป็นต้นนะจ๊ะ ให้ประคองใจกันไปอย่างเนี้ย หยุดนิ่งๆนุ่มๆ ใจใสๆ ใจเย็นๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ ถ้าใจเราหยุดนิ่งนุ่มเบาสบาย ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ก็จะทำให้บุญต่างๆที่เราทำผ่านมา ตั้งแต่ในอดีตชาติ เรื่อยมาในภพปัจจุบันชาติ ในทุกๆบุญ รวมถึงบุญเมื่อเช้าเนี่ย จะได้ช่อง ส่งผลมารวมกันเป็นดวงบุญใสๆ บังเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ดวงบุญดังกล่าวก็จะมาบังเกิดขึ้น ในกลางกาย เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเรา ตั้งแต่เรายังเป็นปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า ทั้งในภพชาติปัจจุบันนี้เนี่ยต่อเนื่องกันไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้ประคองใจให้หยุดนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่มให้ใจใสใส อีกประการหนึ่งก็ จะทำให้ใจของเราเนี่ยใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น จากการสร้างมหาทานบารมี ต่อจากนี้ไปเนี่ย ทรัพย์ทุกบาททุกสตางค์ที่ กว่าเราจะหามาได้นะต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ในยามนี้เนี่ย สิ่งแวดล้อม ทำให้เราต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ต่อสู้ในทุกๆวิถีทาง ประกอบสัมมาอาชีวะ ก็จะได้มาเนี่ยมันได้มาด้วยความยากลำบาก เพราะฉะนั้นทุกบาททุกสตางค์ที่ เรานำมาสร้างมหาทานบารมีนี้ จะต้องเป็นบารมีก้อนใหญ่ ที่เราฝากฝังทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนา ให้ส่งผลให้เรามีสุขไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม เกิดมาสร้างบารมีก็ต้องมีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีให้ดีกว่าชาตินี้ ทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุข เป็นต้นนะจ๊ะ ต้องให้ดีกว่าชาตินี้ อีกทั้งจะต้องส่งผลให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย ต้องให้บุญเนี่ยได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย ทุกบาททุกสตางค์ทีเดียว เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญนะลูกนะ ให้รักษาใจให้ใสๆ บุญจะได้เกิดขึ้น มากมายเป็นอสงไขยอัปปมาณัง คือจะนับจะประมาณไม่ได้ ทำน้อยได้มาก ทำมากได้เยอะ ทั้งหมดขึ้นอยู่การ ฝึกใจให้หยุดนิ่งดังกล่าวนี่แหละ ให้กลั่นจิตกลั่นใจให้มันใสๆ สมบัติเกิดก็จะได้เกิดขึ้นอย่างง่ายๆ เย็นๆเยอะๆ แล้วก็มีเอาไว้ใช้สร้างบารมีกันไป ทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จะไม่มีบาปอกุศลเจือปนจนกระทั่ง ทำให้เรานำทรัพย์ไปถล่มสังขารไปทลาย ใช้ในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ แต่ทรัพย์จะนำมาใช้ในสิ่งที่เกิดประโยชน์เป็นใบเพื่อการสร้างบารมี เหมือนพระบรมโพธิสัตว์ในกาลก่อนทุกๆพระองค์ทีเดียว เพราะฉะนั้นให้รักษาใจให้ใสๆ ให้ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ